อ่ะเฮ้ย สวัสดี ผมเองมิกกี้เมาส์ อยากจะดูคลิปของผมไหม เงียบหาพ่อเหรอ
ก็ขอสวัสดีด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับผม Gamer เอ็กซ์ หนึ่ง นั่นเองนะทุกคนสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ใหม่ๆหรือ เข้ามาดูเพิ่งกดเข้ามาดูคลิปนี้ใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีกิจกรรม บี ที เอส ก็คือเนื่องจากผมไปทำภารกิจมาก็คือ ตอนแรกผมมีโทเค็นเออ บี ที เอส อยู่ประมาณเออเท่าไหร่ครับทุกคน ผมมีโทเค็น บี ที เอส อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่อันก็คือวันนี้จะมาสุ่มดูกันว่าผม ผมไม่ได้ชุด บี ที เอส เลยเปล่าหรือจะได้แบบชุดเกลือๆมาโอเคไปทุกคน ก็พร้อมก็ถ้าพร้อมไปดูคลิปนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ผมนะครับโอเค ไปดูคลิปกันเลย โอเคนะครับ ทางด้านชุด บี ที เอส ก็ผมก็กดเข้าไปเออสีเชียร์เนี่ยทุกคน ก็กดอ่ะเราจะกดย่อยไปก่อนสักเออสี่อันนะทุกคนนะโอเค อ่ะอันน้อยไปสี่อันก็พอ เออโอ้โหเกลือเตอะเลย เออโอ้ยเกลือเตอะทุกคน เออมาแล้วสีชมพูโอเค มา มาเอามาเลยนี่ มาได้มาสองอันนะสีชมพูแล้วก็สีเหลือง ได้อีกแล้วนี่ นี่โอ้โห มาต่อครั้งต่อไปทุกคน เนี่ยเกลือเตอะบางครั้งนะทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห หวานแหววเลยสีชมพู ผมจะสุ่มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนจนกว่ามันจะหมดแต่ผมไม่ได้ลุ้นอะไรนะ ผมก็รู้ยังไงจะสุดท้ายเราก็ต้องได้ทุกคนผมก็เลยไม่ได้ลุ้นอะไรมากมายทุกคน โอเคมา สวย โอ้โหได้มาสามอันเลยเหรอ ดวงดีเกินไปเป้า มา โอ้โหได้มาอันเดียวผมไม่น่าพูดเลย เฮ้ยจะได้แล้วอันเนี้ย จะได้แล้วว่ะ โอเค โอ้โหได้อันเดียว ผมไม่น่าพูดว่าโชคดีเลย โอ้โห อ้าว สุ่มมา ยังไงอะวันนี้ผมต้องได้ชุด บี ที เอส ให้ได้เลยวันนี้ วันนี้ไงผมได้แล้วอันเนี้ย สวย เดี๋ยวมาเดี๋ยวค่อยมากดรับทีหลังแล้วกัน โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเหลือสี่สิบห้าแล้วนะได้ได้ถาวรเออ ขอร้องอยากได้อยากได้จัด โอ้โห โอเคจัดมา โอ้โห เกินไปเปล่า อือหือ โอ้โห ดีร้ายดีอยู่ตอนนี้ ขอเหอะ ผมอยากได้ชุด บี ที เอส ว่ะ เอาละ ได้กี่อันละ เอ้ย นี่ไง สวย เฮ้ย ผมไม่ได้ชุด บี ที เอส แล้วทุกคน ผมขาด เอ้ย นี่ไงผมขาดพวกเนี้ย ผมขาด เออ ไอ้พวกเนี้ย โอเค โอเค ผมรับมาละ ผมขาดอีกสองอันนี่ทุกคน มา ขอหน่อยดิ มาครั้งสุดท้าย ขอดีๆเถอะ เอา มาดิ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เออ โคตรเกลือนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้าทุกคน ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย จุ๊บกู้